เฮ้ยโอ้เร็วเร็วครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thailand Channel นะครับวันนี้ผมจะมาดูบ่อปลาผมของผมนะครับ ตอนนี้พ่อของผมกำลังจะให้ อาหารปลาอยู่นะครับ ก็มีปลา ดุก
ปลานิลปลา
ปลานิล
ปลาใน
ปลาน้อย
ปลาตะเพียน
แล้วก็ปลาตะเพียนนะครับ
ปลาสลิด
แล้วก็ปลาสลิด นะครับ นี่นะครับ เป็นบ่อปลานะ บ้านเขาก็ก็มี เล้าไก่ด้วยนะครับแล้วไก่เล็ก กับแล้วก็ข้อไก่ใหญ่ๆเลยนะครับ นี่จะเป็นหุ่นไล่กานะฮะ กลัวไม่กลัวไม่รู้นะฮะ นะครับ ตอนนี้มันยังกินอยู่อีกนะครับนี่ปลาดุกนะครับ ปลาดุกปลาดุกนะครับ ลองซูมดูนะครับ นี่นะครับจะเป็นดุกตัวใหญ่นะครับดุกตัวใหญ่นะดุกตัวใหญ่ ขอให้อาหารมั่ง นี่นะครับผมจะให้อาหารนะครับ อุ้ยเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ นี่นะครับผมจะให้อาหารมัน ให้อาหารมันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับให้แล้วนะ ปลาตัวเล็กก็คือปลาตะเพียนนะครับ โอเค
ไม่ต้องได้โผนะ
นี่นะครับ นี่นะคะให้ไปแล้วนะ ตอนนี้อยู่สักพักก่อนให้มันกิน ให้น้อยลงก่อนนะครับ ตอนนี้แดดค่อนข้างจะ ร้อนนะครับ ปลาทั้งหมดกี่ตัวนะ
สี่พันสี่ร้อยกว่าตัว
สี่พันสี่ร้อย กว่าตัวนะครับ อยู่ในสระน้ำนี้นะ บ่อนี้นะ ครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ผมให้อาหารปลาบอกชื่อปลาปลากี่ตัวแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ